รอรถดำ รอรถดำครับ ต้องเบี่ยงดินทอยครับ ทอยไกล ก็เลยเรียกรถดำมา ช่วยทอยครับ จะได้เร็วครับ มันจะมีที่หนึ่งครับ มุมสระฝั่งโน้นที่ดินยังไม่พอนะครับ ขาดอีกนิดนึง ก็ใช้รถดำเลยครับ ในการทอย มันรวดเร็วดีครับ มันไม่เสียเวลาดึงครับ ตรงนี้ก็จะไล่เก็บขอบสองข้างเลยนะครับ ขอบใน นี่ขอบใน <laughs> ภาษาไทยยอมพลาด <laughs> ขอบในเสร็จหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ขอบนอก กับตรงที่ดินไม่พอนะฮะ น้องนนท์น่าจะได้วิ่งดินวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วแหละ หมดแล้ว หมดงานทอย แมคโครก็หมดครับ แต่งนี้เสร็จก็หมดแล้ว ก็รอย้ายนะจ๊ะ ก็ประมาณวันนี้กับพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้วันสุดท้าย ไป มุมนี้แหละ เนี่ย มุมนี้ เออ นี่นะครับ ก็จะเก็บ สองข้างนะครับ ตรงนี้ขอบสระ ตรงนี้ขอบนอกครับ ก็อยู่ที่ประมาณกี่เมตรดิ 1 2 3 4 5 5 เมตรนะครับ เพราะดินมันมีแค่นี้นะครับ เราก็ต้องตัดแค่นี้ ขอบ คันนา ฝั่งคันนาเอ้ยฝั่งนาครับ พูดผิดพูดถูกอย่างนี้แหละ โอ้บักนั่นมาอีกแล้ว บักอะไรนะ บักเนียมใช่ไหมเนียมเลยนี่ โอ้ครับ น้องอยู่แถวนี้นะครับ เขามาเล่นด้วย อยู่บ้านตรงนี้แหละ ไหนโน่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 น เพื่อนของน้องนนท์นะครับ อยู่บ้านนี้แหละ เราน้อยมาแล้วครับ ช่วงเช้าผมไล่เก็บขอบในครับ เก็บเสร็จผมก็ถอยด้านข้าง ก็พอได้วิ่งงานอยู่ครับน้องนนท์ วันนี้ก็จบแล้ว แมคโครก็จบ จบพรุ่งนี้ครับแมคโครจบทีหลัง ใส่ท่อใส่อะไร ก็พรุ่งนี้ วันนี้ ก็เก็บ ก็เดินรีดให้เขาด้วยนะครับ ผมปัดไปก่อน ปัดสโลปไปก่อน เกาหลอกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยรีดให้เขา เก็บทุกมุมนะครับ เก็บให้เจ้าของแบบสวยๆเลยนะ เจ้าของที่ถ้าแก เห็นดูคลิปอยู่ก็ อุ่นใจได้เลยครับ งานร้อยแน่นอน ทำให้อย่างดีครับไม่ลวก ไม่ลวกแล้วจิ้ม <laughs> ความติดเฮ้ย ทุกวันนี้ความเก่งฮะ เรามาแล้ว เราว่าเฮ้ยมีอะไรผมดันไหมพี่มีอะไรผมดันไหม <laughs> เดี๋ยวจะให้เราไล่ปัด ข้างๆไล่ลูบข้างๆนี่แหละครับ เก็บให้เขาให้สวยไปเลย เจ้าของยังไม่เคยมาเลยนะ ไม่รู้จะถูกใจ หรือเปล่า จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมครับ ไป อันนี้ก็จะเดินเอาแนวไว้แล้วนะครับ เดินเอาแล้วก็ เกาตามแท็กเราเลย ส่วนมากจะเน้นแท็กแมคโครนะครับ เป็นหลักเป็นเกณฑ์ มันจะง่ายในการทำนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ